คุณชันทำอะไรครับ
แม่ไม่สวัสดีด้วย
อ่าสวัสดีครับคุณชั
สวัสดีค่ะ
น คุณชันทำอะไรครับ
ก็ทำการบ้านอยู่
ทำการบ้าน เสร็จหรือยังเอ่ยการบ้านคุณชัน
ยังไม่เสร็จเลย
อ้าวสู้ๆนะ เดี๋ยวก็เสร็จ ภาพวันอะไรครับเนี่ย
ภาพวันคริสต์มาส
อือหือคริสต์มาสมันเป็นวันเกี่ยวกับอะไรครับ
วันปีใหม่
วันปีใหม่
ครอบครัว
ครอบครัว แล้วอะไรอีก
กับวันคริสต์มาส
อะไรนะ
การสนุกกับวันคริสต์มาส
งานรื่นเริงสดใสวันแห่งครอบครัว
ใช่
อ๋อ
วันแห่งเซนตาคลอส
ซานตาคลอสเขาเขามีไว้ทำอะไรซานตาคลอส
เซนตาคลอสก็จะแจกของขวัญ
อ๋อ
แต่
อย่างนี้นี่เอง
แต่เซนตาคลอสไม่มีจริงนะ